ตัวเต็มมังงะjujutsukaisenในตอนที่ 239 ทุกคนต้องตายหมดยกเว้นชายคนนี้ ซึ่งจะเป็นยังไงนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าดีเจ้าละครับ ก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้ เราจะมาทำเกี่ยวกับตัวเต็มของมังงะjujutsukaisenหรือว่ามหาเวทผนึกมารนะครับในตอนที่ 239 นะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงนะเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยนะครับก่อนอื่นเลยใครสนใจเรื่องเสื้อแนวนี้ก็ขอฝากแฟนเพจด้วยนะครับสามารถไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมก็จริงๆเนี่ยมันควรจะลงตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ไหมแต่ผมเนี่ยใช้เวลาแปลค่อนข้างที่จะนานนะครับผมแล้วรู้สึกว่าแปลเองเนี่ยก็เข้าปากมากกว่านะครับผมผิดถูกยังไงสามารถเพิ่มเติมในสิ่งที่ถูกต้องได้นะครับผมถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่านะครับเปิดตอนมาในตอนนี้เลยนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาย้อนความกันให้มากความนะครับเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยมันได้เปลี่ยนฉากแล้วใช่ไหมจากปกติเนี่ยฉากมันจะอยู่กับสุคุนะเนาะซึ่งแน่นอนว่าเปิดตอนมาในตอนนี้มีการอธิบายนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดอิวาเตะนะครับผมซึ่งเป็นอาณานิคมทะเลสาบโกโชนั่นเองนะครับผมขณะที่ศึกชินจูกุนะครับผมยังคงดุเดือดเนี่ยก็มีเจ้าหญิงผมลอนเนี่ยได้พุ่งเข้ามานะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เห็นว่ามีผู้หญิงนะครับผมลอนเลยสวยเลยนะครับผมกำลังหนีอะไรบางอย่างอยู่ซึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นการอธิบายยาวเลยนะครับของผู้หญิงคนนี้เนาะซึ่งเขาได้พูดขึ้นมาว่าเขาเนี่ยหมดหวังเพราะว่าเกมคัดออกนั้นเนี่ยยังไม่จบนะครับผมกฎทั้งหมดที่เพิ่มขึ้นถึงณขณะนี้นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการบังคับให้เรานั้นเนี่ยฆ่ากันเองนะครับผมน่าจะเป็นความพยายามนะครับของกลุ่มผู้ใช้คุณไสยที่ตื่นขึ้นมานะครับเพื่อที่จะต่อต้านความคิดเรื่องการฆาตกรรมนะครับเกมดำเนินการไปช้าเกินไปตามกฎเหล่านี้นะครับหรือไม่แน่เพราะว่าเหตุนี้เขาจึงได้ส่งทหารเหล่านั้นเนี่ยมายังอาณานิคมนะครับผมและนั่นเนี่ยก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาพึงพอใจนะครับผมและนั่นคือเหตุผลว่าทำไมนะครับหลังจากนั้นก็มีการพูดขึ้นมาว่าแกเนี่ยตามหาอะไรอยู่เคนจาคุนะครับผมหลายปีมานี้เนี่ยแกทำให้เราเนี่ยอยู่เหมือนวัตถุต้องสาปและทำให้เรานั้นเนี่ยกลับมามีชีวิตอีกครั้งและทำไมตอนนี้แกถึงอยากจะมาเอาชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งซึ่งตัวของเคนจาคุเองที่ณตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเขานั้นนะครับผมจะดักจับผู้หญิงคนนี้ได้แล้วใช่ไหมซึ่งโดยใช้วิญญาณคำสาปนะครับที่เป็นเหมือนน้ำนะครับผมของเหลวเนี่ยมาดักจับไว้ที่หัวนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมาในขณะที่เขาเนี่ยนั่งอยู่บนต้นไม้นะครับว่าหากถ้ามันขาดรสชาติฉันก็แค่เติมเครื่องเทศลงไปถ้ามันแรงหรือว่ามันดีขึ้นก็ทำต่อไปพวกเธอทุกคนเนี่ยไม่สำคัญสำหรับฉันเหมือนเครื่องปรุงรสและก็น้ำเปล่านั่นแหละฉันไม่มีความผูกพันกับพวกเธอสักคนเดียวไม่ว่าใครคนใดคนหนึ่งก็ตามและหลังจากนั้นนะครับดูเหมือนว่าทางด้านเคนจาคุเนี่ยมันก็จะโจมตีใส่ผู้หญิงคนนี้เรื่อยๆนะครับคือให้น้ำเนี่ยกักขังเหมือนหายใจไม่ออกใช่ไหมผู้หญิงคนนี้เนี่ยเลยเอาผมนะครับมาทำเป็นลอนๆแล้วเหมือนกับปล่อยแบบว่าของแหลมออกมานะครับผมน่าจะเป็นเศษผมอะเพื่อที่จะโจมตีใส่เคนจาคุนะครับผมแน่นอนว่าพอโจมตีไปเนี่ยเคนจาคุหลบได้นะครับและดูเหมือนว่าไอ้คุกน้ำนี้เราขอเรียกคุกน้ำแล้วกัน มันก็ก่อตัวเป็นกลมแล้วนะครับผมคือเป็นทรงกลมและหลังจากนั้นนะครับผมเคนจาคุเนี่ยก็ทำให้มันแข็งขึ้น ซึ่งตัวของเคนจาคุเนี่ยก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับผมว่าถึงอย่างนั้นเนี่ยฉันก็อดไม่ได้หรอกนะที่จะรู้สึกเสียดายนะครับและเขาก็เลยได้บอกว่าแข็งพอแข็งปุ๊บเนี่ยไอสิ่งที่มันเป็นน้ำเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็แข็งเหมือนหินเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าสามารถกำจัดผู้หญิงคนนี้ได้แบบเสร็จสมบูรณ์นะครับผมหลังจากนั้นดูเหมือนว่าฉากที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยกำลังจะตายนะครับผมเขาได้ถามขึ้นมาว่าทำไมนายถึงรู้ตำแหน่งของผู้เล่นทั้งหมด ซึ่งตัวของเคนจาคุเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับผมคือเป็นการอธิบายมากกว่าเคนจาคุเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่าฉันเนี่ยใช้วัตถุต้องสาปและผนึกกับผู้ใช้คุณไสยที่กลับชาติมาเกิด และก็ปลุกพลังตามลำดับนะการติดตามพวกเขาเนี่ยเป็นเพียงเรื่องง่ายๆสำหรับฉัน ซึ่งพอเคนจาคุพูดแบบนี้นะครับเขาก็เลยได้พูดต่อว่าแต่ถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะไม่ได้ทำอะไรก็ตามนะน่าประหลาดใจที่ทุกคนเนี่ยยังคงเลือกอยู่ในอาณานิคมฉันคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่มีเหตุผลที่จะออกเลยละมั้งเพราะการถูกตามล่าหรือว่าการต้องปรับตัวเข้ากับสังคมใหม่ๆเนี่ยไม่มีทางเลือกไหนที่ดีนักหรอกหลังจากนั้นนะครับก็ดูเหมือนว่าจะมีคนเนี่ยได้พูดขึ้นมาหลังจากที่ตัวของเคนจาคุมันพูดอยู่คนเดียวนะครับมันได้พูดขึ้นมาว่าเธอนั้นเนี่ยตายไปนานแล้วนะถ้านายชอบพูดอยู่กับตัวเองมากขนาดนี้มันก็ดีแล้วสำหรับการที่นายนั้นเนี่ยได้อยู่มานานขนาดนี้ ซึ่งก็คือตัวของฮาเซโนกินั่นเองนะครับผมแต่สิ่งที่ตัวของเคนจาคุพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคือในความเข้าใจผมเนี่ยคือสิ่งที่ตัวของผู้ใช้คุณไสยไม่ยอมออกจากอาณานิคมเนี่ยคือมันเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลย คือการถูกเคนจาคุตามล่าก็แย่ใช่ไหมส่วนการออกไปแล้วไปเจอกับโลกภายนอกที่ตัวเองไม่เคยอยู่มาก่อนนะครับบางคนอาจจะเคยอยู่แบบว่าในยุคที่บ้านเมืองไม่ได้เจริญนะครับพอมาอยู่แบบนี้เนี่ยก็อาจจะปรับตัวลำบากเคนจาคุมันก็เลยได้บอกว่ามันเป็นเรื่องที่แย่นะครับผมงั้นเรากลับมาดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อนะครับหลังจากที่ตัวของฮาเซโนกินะครับมันได้พูดขึ้นมาแบบนี้แล้วใช่ไหมซึ่งตัวของเคนจาคุเนี่ยก็เลยได้หันไปมองนะครับพอเคนจาคุเขาหันไปมองนะครับเขาก็เลยได้บอกว่านี่เป็นเพราะเพื่อนของฉันเนี่ยมันหายไปเรื่อยๆยังไงล่ะ ซึ่งเขาก็เลยได้คิดนะครับว่าการแจ้งเตือนจุดปิดอยู่นะครับผมเหมือนแบบว่าไอสิ่งที่เขาแบบว่าสร้างขึ้นเพื่อแจ้งเตือนว่าใครเข้ามาหาเขาเนี่ยน่าจะปิดอยู่นะครับหลังจากที่ตัวของเคนจาคุพูดแบบนี้นะครับผมดูเหมือนว่าเขาจะพูดต่ออีกหน่อยว่านายเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรล่ะถ้านายเนี่ยมาเป็นเพื่อนกับฉันฮาเซโนกิซึ่งตัวของฮาเซโนกิเนี่ยพอได้ยินแบบนี้มันก็เลยได้พูดกลับไปว่าบอกตามตรงนะฉันเคยได้ยินไอ้คำแนะนำที่แย่กว่านั้นมาแล้วนายจะเรียกฉันแบบนั้นอย่างนั้นเหรอซึ่งตัวของเคนจาคุเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าฉันดีใจนะแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบอกนายล่วงหน้าไว้ก่อนเลยว่าใครก็ตามที่ต้องการจะมาเป็นเพื่อนของฉันเนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติตามข้อกำหนดดังนี้เลยนะคือ1เนี่ยนายต้องไม่น่าเบื่อนะแล้วก็2เนี่ยเราต้องเท่าเทียมกันซึ่งตัวของฮาเซโนกิเนี่ยมันก็เลยได้บอกว่าฉันเนี่ยก็แค่ล้อเล่นนะโอ้พระเจ้าอย่าเอาทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นเรื่องใหญ่นักเลยฉันไม่คิดหรอกนะว่าฉันเนี่ยจะอยู่กับเพื่อนผมยาวเหล่านั้นอีกต่อไปซึ่งน่าจะหมายตัวของเล็กกี้นะครับผมที่ผมยาวเหมือนกันซึ่งต่อมาทางด้านตัวของเคนจาคุเนี่ยก็เลยได้บอกว่า ช่างน่าเสียดายจริงๆนะฮาเซโนกิซึ่งหลังจากนั้นนะครับฉากเนี่ยก็จะตัดมานะครับที่ตัวของเคนจาคุที่เขาบอกอ่ะรอสักครู่นะแล้วเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นฉากที่โกโจเนี่ยโดนสุคุนะโจมตีนะครับผมซึ่งเขาก็เลยได้บอกว่าฉันเข้าใจแล้วดังนั้นเนี่ยเขาจึงขยายเป้าหมายเฉพาะเทคนิคคำศัพท์ของเขาฮ่าฮ่าไม่สนุกหรอหลังจากที่ตัวของเคนจาคุเนี่ยพูดแบบนี้นะครับผมทางด้านฮาเซโนกิเองที่ดูรายการอยู่นะครับหรือว่าดูการถ่ายทอดสดอยู่เนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าอ่ะเขาแพ้แล้วถ้าโกโจหรือใครก็ตามที่สามารถเอาชนะได้เป้าหมายต่อไปของพวกเขาเนี่ยก็คือนายใช่ไหมซึ่งฉันหวังว่าอย่างน้อยเนี่ยฉันจะได้รับการสนับสนุนด้วยนะหลังจากนั้นนะครับผมตัวของเคนจาคุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดกลับมาว่าถ้าฉันเป็นนายแล้วก็ฉันจะยอมแพ้นะฉันเนี่ยได้วางบาเรียไว้รอบๆตัวของฉันแล้วก็รอบๆชินจูกุและได้ซ่อนวิญญาณคำสาปสอดแนมจำนวนนับไม่ถ้วนเอาไว้เลยแหละมันเนี่ยมีประโยชน์ในการติดตามทุกสิ่งนะครับผมหลังจากที่เขาพูดแบบนี้เขาก็ไล่ยาวเลยนะครับว่าอย่างแรกเลยนะคือปริมาณคำสาปยังไงล่ะหากมีใครออกจากพื้นที่ฉันก็จะรับรู้ได้ทันทีฉันเนี่ยมักจะสังเกตถึงผลรวมของพลังงานคำสาปของผู้ใช้คุณไสยทั้งหมดที่อยู่ภายในชินจูกุอย่างต่อเนื่องซึ่งทำให้ผู้เล่นหมายเลข2ของพวกเขาอย่างโอโคสึยูตะเนี่ยสามารถติดตามได้อย่างง่ายมากแน่นอนว่าวิญญาณคำสาปเหล่านั้นเนี่ยเห็นสิ่งใดมันก็จะแบ่งปันให้ฉันเห็นสิ่งนั้นเช่นเดียวกันสิ่งนี้ทำให้ฉันเนี่ยสามารถติดตามเซนอินมากิที่ตื่นขึ้นแล้วและมีพรสวรรค์ทางกายภาพได้เช่นเดียวกันกับตัวของน้องชายเมเมที่มีความสามารถในการ teleport ซึ่งฉันเดาว่าคงอยู่กับพวกเขาเช่นกันหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าทางด้านตัวของฮาเซโนกิเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับผมว่านายเนี่ยกำลังบอกฉันว่านายเนี่ยสั่นตลอดเวลาใช่ไหมนายนี่มันขี้ขลาดจริงๆไม่ใช่งั้นเหรอซึ่งต่อมานะครับผมทางด้านตัวของเคนจาคุพอได้ยินฮาเซโนกิพูดแบบนี้แล้วนะครับผมเคนจาคุเองเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าฮู้ระหว่างเราสองคนหลังจากนั้นนะครับผมเขาก็เลยได้พูดต่อว่ายังไงก็ตามนายคิดว่านายเนี่ยจะสู้กับฉันได้นานพอสำหรับให้ฉันเอาจริงได้หรือเปล่านะซึ่งต่อมาเคนจาคุก็เลยได้ปล่อยนะครับผมฝูงวิญญาณคำสาปซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับตัวของฮาเซโนกิเองเนี่ยตอบโต้ด้วยการดึงฟันของเขานะครับเคลือบด้วยเทคนิคคำสาปที่พอสัมผัสอะไรแล้วเนี่ยมันจะระเบิดใช่ไหมแน่นอนว่าพื้นที่ป่าตรงนั้นเนี่ยระเบิดลาบเลยนะครับผมตัวของฮาเซโนกิเนี่ยพยายามวิ่งหนีนะครับผมอย่างสุดชีวิตซึ่งพอวิ่งไปเนี่ยก็โยนลูกตาไปด้วยนะครับผมเพื่อทำลายวิญญาณคำสาปนะครับหลังจากนั้นอยู่ๆก็มีวิญญาณคำสาปเนี่ยมาล้อมตัวเขาไว้นะครับและเคนจาคุมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าฉันรู้ดีว่านายเนี่ยใช้เทคนิคคำสาปย้อนกลับได้นั่นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลที่ฉันเล็งไปที่หัวแต่ดูเหมือนว่าแม้แต่ผู้ใช้คุณไสยที่กลับชาติมาเกิดใหม่แบบนายที่มีคุณภาพต่ำเนี่ยก็ยังมีทักษะอยู่บ้างนะอย่างไรก็ตามด้วยสิ่งนี้เทคนิคคำสาปย้อนกลับของนายจะถูกตัดออกใต้คอหลังจากที่ตัวของเคนจาคุพูดแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่ามันมีวิญญาณคำสาปนะครับผมที่เหมือนแบบว่าปากมันแหลมๆอ่ะมันทิ่มตามคอของฮาเซโนกินะครับผมถ้าดูจากตามภาพแล้วก็ ถ้าผมดูถูกนะมันทิ่มเหมือนแบบว่าสกัดจุดเอาไว้เลยอะไรประมาณนี้นะครับผมและหลังจากนั้นนะครับฮาเซโนกิเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขึ้นมาว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ถามเหมือนกันแต่จุดจบของแกในเกมนี้เนี่ยคืออะไรซึ่งตัวของเคนจาคุเองเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมาว่า ฉันเนี่ยไม่ได้บอกไปหรอกหรอ นายก็รู้นี่ว่าฉันเนี่ยเป็นคนชอบพูดแค่ไหน ฉันเนี่ยจำไม่ได้ว่าฉันเนี่ยพูดกับใครไปบ้าง หรือบอกกับใครไปบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าฉันเนี่ยไม่ได้สนใจคนที่ฉันกำลังคุยด้วย ฉันจะจบเกมคัดออกนี้เมื่อผู้เล่นทั้งหมดถูกกำจัดแล้ว ที่จะก่อให้เกิดคำสาบานผูกมัดทำให้คนญี่ปุ่นเนี่ยสามารถรวมเข้ากับรูปแบบชีวิตที่สูงขึ้น คือเทนเกนยังไงล่ะ ซึ่งหลังจากที่ตัวของเคนจาคุเนี่ยมันพูดแล้วก็อธิบายให้ฮาเซโนกิฟังนะครับถึงเป้าหมายของมันใช่ไหมฮาเซโนกิเนี่ยก็เลยได้บอกว่า แล้วนี่มันอะไรกัน ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเคนจาคุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดต่อว่านายเนี่ยไม่อยากจะเห็นอะไรที่ไม่เคยเห็นหรอกหรอฮาเซโนกิหากมีบางสิ่งที่น่าสนใจในจินตนาการของนาย นายไม่อยากจะแน่ใจหรือว่าสิ่งนั้นเนี่ยน่าสนใจพอๆกันในชีวิตจริงหรอกหรอ นั่นเนี่ยมันหมายความว่าการมีชีวิตอยู่อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่หรอฮาเซโนกิซึ่งตัวของฮาเซโนกิเนี่ยเขาก็เลยได้สวนกลับมานะครับว่าเหมือนกับว่าฉันรู้อย่างนั้นแหละทำไมไม่เพียงจ้องมองอึที่แกเนี่ยทำทุกเช้าล่ะ ซึ่งพอเคนจาคุได้ยินแบบนี้นะครับดูเหมือนว่าฮาเซโนกิเนี่ยก็จะจบไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเคนจาคุเนี่ยก็ต้องตกใจนะครับและได้พูดขึ้นมาว่าฮะจริงเหรอ ซึ่งก็มีคนเดินมานะครับผมแบบว่าสนุกสนานมาเลยนะครับนั่นก็คือทาคาบะเขาได้พูดขึ้นมาว่าเดินทางมาไกลสู่ฮาโกะคาเตอินะครับผมซึ่งตัวของเคนจาคุเนี่ยเขาก็เลยได้พูดขัดจังหวะไปนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่อิวาเตะนะและเขาเนี่ยก็เลยได้คิดว่าเขามาที่นี่เพียงลำพังเพื่อต่อสู้กับฉัน ดูเหมือนจะไม่มีอีกาเลย ดูเหมือนว่าเมเมเนี่ยจะไม่สามารถดูเราได้ เพื่อให้เขาเนี่ยปรากฏตัวโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงานคำสาปทั้งหมดเป็นเทคนิคคำสาปของน้องชายเมเมหรือเปล่านะ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับเคนจาคุเองเนี่ยเขาก็เตรียมวิญญาณคำสาปนะครับเพื่อโจมตีใส่ตัวของทาคาบะเนาะซึ่งก็ได้โจมตีไปนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าพอหลังจากที่เคนจาคุโจมตีไปแล้วนะครับเขาก็เลยได้พูดว่าฉันเนี่ยไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกตัวของไอ้เจ้านี่ค่อนข้างที่จะน่ากังวลเล็กน้อยนะ แต่ฉันเนี่ยไม่ได้สนใจผู้เล่นที่ตื่นตัวเหล่านี้มากนักหรอกนะ ฉันเพียงแค่ทำเพื่อเพิ่มจำนวนเท่านั้น แต่ก็ต้องมีข้อยกเว้นนะ เพราะว่าฮิกุรุมะฮิโรมิเนี่ยเขาเป็นคนเดียวเท่านั้นที่มีศักยภาพ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมดูเหมือนว่าทาคาบะเนี่ยก็จะโผล่ขึ้นมานะครับพอทาคาบะโผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็ตะโกนเลยนะครับว่าไอ้เลวเอ้ยแกคิดจะพยายามฆ่าฉันงั้นเหรอนั่นสินะถุงมือหลุดแล้วไม่มีคนดีอีกต่อไปแล้วเว้ยฉันจะจับแกเข้าคุกเอง ซึ่งหลังจากนั้นมันก็เลยทำให้เคนจาคุเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะงงนะครับและเขาก็เลยได้สวนกับหมอว่าเมื่อกี้มันอะไรกัน ฉันไม่เคยมีความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเลย มันไม่ใช่ว่าการโจมตีของฉันนั้นเนี่ยไม่ได้ผล แต่ว่ามันเนี่ยถูกบังคับให้ไม่ทำงานต่างหากซึ่งตัวของทาคาบะเองนะครับพอขึ้นมาจากหลุมได้แล้วใช่ไหมเขาก็เลยได้พูดขึ้นมานะครับผมว่ามีบางสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากมายในโลกใบนี้นะแต่อันดับหนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องเป็นเมื่อนักแสดงลองขโมยซีนแบบสุดๆยังไงล่ะซึ่งเขาก็เลยได้โชว์หน้าแบบยิ้มแย้มโดยที่ไม่มีบาดแผลเลยนะครับเคนจาคุเนี่ยเขาก็เลยได้บอกว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็มีการอธิบายว่าทาคาบะขึ้นบนเวทีนะครับแล้วก็จบไปสำหรับในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าฆ่าทุกคนนะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่ชายคนนี้ก็ได้ที่จะต้องตายในศึกครั้งนี้นะครับเพราะว่าขนาดโจมตีไปเขายังไม่เป็นอะไรเลยใช่ไหมซึ่งเดี๋ยวต้องรอดูกันว่าทาคาบะจะยื้อได้ขนาดไหนนะครับผมสำหรับคลิปในวันนี้มีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็มีตรงไหนตกหล่นพูดผิดไงขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย